เติมเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกหก ล่าสุดคลังเฉลยแล้วว่าจริงหรือไม่ ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เติมเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ย้อนหลังเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกหก ล่าสุดคลังมีเฉลย ตามที่มีการแชร์ข้อมูลในสื่อโซเชียลเรื่องกระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินย้อนหลัง หนึ่งพันสองร้อย บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากที่มีคลิปวิดีโอส่งต่อข้อมูลว่ากระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับย้อนหลัง หนึ่งพันสองร้อย บาทวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่า ข้อมูลข้างต้นไม่เป็นความจริง ผู้มีสิทธิที่เริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมจะไม่ได้รับสิทธิวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภค ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลัง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมเอฟ ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือ โทร หนึ่ง หก แปด เก้า บทสรุปของเรื่องนี้คือ ข้อมูลข้างต้นไม่เป็นความจริง ผู้มีสิทธิที่เริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้จะไม่ได้รับสิทธิวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภค ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ